สวัสดีค่ะ พบกับอาจีและช่องอาจี Freestyle Family ค่ะ ตอนนี้ค่ะ เราก็ยังอยู่ใน challenge ออกกำลังกายกับแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ 30 วันค่ะ ตามอาจีมาออกกำลังกายพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนจะไปออกกำลังกายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปค่ะ เริ่มวันที่ 17 กัน ในนี้ของอาจีก็จะเป็นวันที่ 17 แล้วเนาะ มาค่ะ
Adductor stretch in standing each side
16 ครั้งค่ะ
8
ข้างละ 8
3 2 1 Start.
1 2 3 4
Shift your weight away from the stretched leg until you feel the stretch in your inner thigh.
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 อ้าว เกินมาหนึ่ง
Take a rest.
นะคะ ลงไปที่แมทกัน
The next, you should do it on a mat.
จะเป็นตัวท่า swimming ค่ะ Swimmer and Superman ก็คือถ้ามือเรายกขวาขาจะยกข้างซ้ายค่ะ แต่ถ้าเรายกมือซ้ายขาจะยกข้างขวา โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมๆกันทั้งหมด 26 ครั้ง วันนี้ 9 ท่าค่ะ
Swimmer and Superman each side 13
มา
3 2 1 Start.
1 2 3 4 5
This exercise will engage your ABS.
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 ค่ะ แล้วก็ด้านหลังของเราขึ้นมานิดนึง เพื่อไม่ให้ปวดหลัง
Take a rest.
ท่าต่อไปค่ะ จะเป็น Lying leg lift ก็จะเป็นท่านอนค่ะ นอนลงไป มองเห็นไหม นอนลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ขึ้นแบบนี้ แบบนี้ ให้นอนลงไปเลย ต้องดูค่ะ 26 ครั้ง ข้างนี้ 26 ข้างขวาก็ 26 เช่น เดียวกัน
Side lying leg lift left 26 3 2
ให้ตรงค่ะ
1 สตาร์ท
1 2 3 4 5
Keep your leg straight.
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 ค่ะ
Take a rest.
ก็จะเป็นข้างขวากัน ต้องนอนลงไปแบบนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ยกขาขึ้น เหมือนกัน พยายามต้านด้วยค่ะ หรือเกร็งให้เขาลงช้าๆ เวลาลง 26 ครั้งค่ะ เรามาถึงท่าที่ 4 มีทั้งหมด 9 ท่าค่ะวันนี้
Side lying leg lift right 26 3 2 1 สตาร์ท
1 2 3 4 5 6
Keep your leg straight.
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 ค่ะ
Take a rest.
มาไปต่อท่าที่ 5 ค่ะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้ เหมือนท่าเมื่อวานเลย ก็จะเป็นทั้งหมด 14 ครั้ง แค่นี้ก็เรียกเหงื่อนะ <laughs> เนี่ยค่ะอาจิยังมี เหมือนห่วงยางเล็กๆข้างๆ
Clap overhead 14 3 2 1 สตาร์ท
1 2 3เหมือนกระโดดตบเลย 4
This exercise target your deltoid.
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14โอเคค่ะ14ครั้ง
Take a rest.
มา bicycle crunch 24 ครั้งค่ะ ท่าที่6แล้วแป๊บเดียวเองเกร็งหน้าท้องล่างค่ะ
Bicycle crunches
เยอะๆท่านี้จะช่วยได้เยอะ
Each side 12 3 2 1 สตาร์ท
1 2 3 4 5 6
Keep your neck relaxed.
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24ค่ะ ท่านี้ง่ายค่ะ
Take a rest.
ต่อไปเป็นท่าแพลงก์กัน วันนี้เมื่อวานนี้ท่าแพลงก์50นาที50วินาที วันนี้1นาทีค่ะ จิบจิบเนาะ แนะนำค่ะ ถ้าใครอยากแพลงก์ได้นานๆ ให้แพลงก์ก่อนเลย จะได้ไม่ล้า
Plank 60 Second 3 2 1 สตาร์ท
นักเปลี่ยน มาค่ะมา1นาที
Keep your body straight.
หายใจเข้าออกด้วยค่ะ30วินาทีค่ะ
Half the time.
15วินาทีสุดท้ายแล้วค่ะ
3 2 1 Take a rest.
เราก็จะได้เยอะหน่อย <laughs> ต่อไปเป็นท่านี้ค่ะ ท่านี้ 20 ครั้ง เจอแพงไปเมื่อกี้คือ สั่นไปทั้งตัวเลย 1 นาที นะคะ เดี๋ยวมาเริ่ม 2 ท่าสุดท้ายแล้ว
Adductor stretch in standing each side 10 3
มาเริ่ม
2 1 Start.
1 2 3 4 5
Squeeze the butt of the stretching side to increase the stretch.
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ค่ะ
Take a rest.
มาท่าสุดท้ายค่ะ ท่าสุดท้ายเราง่ายมากเลย ท่านี้ค่ะ 14 ครั้ง เหงื่อเยอะ ที่อาจิได้บอกไป ที่ห่วงยางน้อยๆ จะมีช่วงที่เราเป็นรอบเดือนค่ะ เราลดน้ำตาลไม่ได้ แต่ถ้าใครสามารถทำได้จะดีมากเลยค่ะ จะช่วยให้เราลีนเร็ว
Clap overhead 14 3 2 1 Start.
1 2 3 4
This exercise target your deltoid.
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ค่ะ และแล้วเราก็จบกับ 1 เซตค่ะของวันนี้ทั้งหมด9ท่า เมื่อวานนี้เราทำไปประมาณ 13 นาที ตามที่เขาจับเวลาให้เราเนาะ
Congratulations.
วันนี้เราทำ 10 นาทีค่ะ 80 แคลอรี่ 9 ท่าเท่านั้นค่ะ โอเค มา เดี๋ยวเรา เขาเรียกว่า เราก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะจนครบ30แล้วเรามาดูกันว่าเรา เผาผลาญพลังงานไปเท่าไหร่ค่ะไม่รู้ว่าที่เราทานไปกับที่เราออกกำลังกายจะ balance กันไหมแต่อาจิไม่เคยนับไม่เคย ควบคุมแคลอรี่เลยก็คือดูปริมาณน้ำตาลเป็นหลักค่ะ แล้วก็งดของทอด ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในการออกกำลังกายของอาจิค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจิ Freestyle Family กันด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ